เราก็จะผสม ใส่นี่เลยนะคะ ใส่ตามฐานะใส่ไปเลย อันนี้นะคะก็อยู่ที่สภาพผิวถ้าคนผิวแห้งนะจะบอกว่าอันนี้เป็นนาโนโมเลกุลเล็กนะมันก็จะนำพา พวก essential oil เข้าไปเพราะฉะนั้นคนผิวแห้งเราต้องเพิ่มนี้นะคะสำหรับร้านนวดนะต้องเพิ่มต้องคิดตังค์เพิ่มนะ จากชั่วโมงละ500ก็เป็นชั่วโมงละ1,000เลย อันนี้ก็เป็นส่วนของ wintergreen แล้วก็ lemongrass นะคะไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะแต่ว่า ใส่เพราะว่ามันหอมเคสอัมพฤกษ์อัมพาตจะใช้ตัวนี้6 7 8 9 10แต่ คนปรุงอ่ะไม่ชอบเพราะว่าพอใช้ lemongrass ทีไรแล้วมันคัดจมูก หนูไม่ชอบ แต่ว่าพอเราไม่ได้เป็นคนถูกนวดเราก็ใส่ไป ก็ ไซเปสนี่เราให้20หยดเลยเพราะว่า เราฐานะดี3 4 5 6 7 8 9ตัวนี้เราจะเน้นนะคะตัวไซเปสนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะเราขาดไม่ได้เลยคือตัวพระเอกของเราดิบู อ๋อเข้าใจแล้วไอ้ตัวนี้เขาใช้สำหรับนักกีฬาเพราะเมื่อกี้ในคู่มือบอกว่านักกีฬาที่บาดเจ็บใช้ตัว wintergreen อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองและแล้วเราก็ได้สูตรผสมนะคะเห็นไหมไม่น่าเชื่อว่าน้ำมันใสๆที่เป็น นวัตกรรมสกัด สูตรพิเศษจะสามารถทำให้เราฟื้นฟูจากเอ็นข้อต่อที่อักเสบบาดเจ็บได้เนาะ แม่หมอทำการปรุงยาเสร็จแล้ว แม่หมอหมีก็จะทำการนำอัญเชิญตัวนี้ไปให้กับคุณลูกค้าที่นั่งรออยู่นะคะไปเราไปดูกันเลย
อย่างของเฮียยิ่งซึมไปปุ๊บไปปุ๊บแห้งไปเลย
นี่ มาดูนะ บางคนบอกว่าทำไมใช้น้ำมันเยอะ จะบอกว่ามันเป็นสูตรที่
ซึมเข้าไปเลย
ซึมเข้าไปเลยซึ่งเดี๋ยวเราให้ คุณหมอนวดทำการยืนยันหน้างานเนาะตอนนี้เราเทสที่แขนอยู่เห็นไหม แล้วผิวอะจะบอกว่าเมื่อวานผิวว่ามันคือพอออกไปแล้วมันเงาอะพี่ เงามากเลยอะ
ขายิ่งผ่อง